เมื่อพูดถึงสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายงู และสามารถแปรเปลี่ยนร่างกายได้หลายรูปแบบ ทั้งพบเห็นเป็นงูมีหงอนตัวขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งเป็นมนุษย์ คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านี่คือพญานาคตามความเชื่อของคนไทยตั้งแต่โบราณ พญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่มักอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์ และพิทักษ์ปกป้องพระพุทธศาสนา ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคอย่างลากลึกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเป็นความเชื่อที่มีมานานจากเอเชียใต้คือประเทศอินเดียสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศไทยตามแนวแม่น้ำโขง มีความเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในช่วงออกพรรษา และยังปรากฏในสถาปัตยกรรมไทย เช่นบันไดพญานาค พระพุทธรูปปางนาคปรก และในการทำนายการเกษตร เชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือที่เรียกว่าเมืองบาดาล มีตำนานเล่าว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการแถตัวของพญานาค ถ้าพูดทั่วไปแล้วก็คือการแหวกแม่น้ำหรือการแหวกพื้นพิภพของพญานาคนั่นเองตามความเชื่อ หลวงปู่ขาวอนารโย เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ที่พบพญานาคอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ปรากฏในนิมิตของท่าน และทั้งที่ท่านได้พบเห็นในฐานะของพระอริยสงฆ์และพระอรหันต์ผู้มีปฏิภาณอย่างรู้ พระอรหันต์สายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้เคร่งในการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา จนสามารถพบเห็นพญานาคได้อยู่เรื่อยๆจากการปฏิบัติธรรมที่เคร่งครัดของท่านนั้น บางทีก็มาในรูปของมนุษย์ บางทีก็มาในรูปของงู บางทีก็มาฟังพระธรรมเทศนา เช่น มาฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่เทศเทศรังสีคัมภีรปัญโย ที่วัดหินหมากเป้ง ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พระอรหันต์หลายรูปหรือหลายองค์ของเมืองไทยท่านพบเห็นพญานาคอยู่เรื่อยๆและท่านยืนยันได้ชัดเจนว่าพญานาคนั้นมีอยู่จริง อาทิเช่นหลวงปู่คำคนิ่ง และเหตุการณ์ที่ปรากฏอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพญานาคหรืองูนั้นคือเหตุการณ์ที่พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม โดยมีงูเขียวจำนวนมาก เลื้อยอยู่รอบๆพระธาตุ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในช่วงสมัยผู้ว่า ของมหาสารคามในอดีต พญานาคมีลักษณะเป็นงูใหญ่ที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทยมาอย่างช้านาน ดังนั้น จึงเป็นสิ่งที่ผู้คนในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะภาคอีสาน มีความศรัทธาอย่างมาก เชื่อว่าพญานาค ท่านจะดลบันดาลโชคลาภเงินทองและสิ่งที่ตั้งใจไว้ หลวงปู่ขาวพูดถึงพญานาคอยู่เรื่อยๆและท่านยืนยันว่าพญานาคมีอยู่จริง